สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเค กาเม ชรูเป สิริสิขรตาเต จันดาริเค วิมา เน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนา คหะเนเคหาวทุมิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยคา คันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนากา โลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนากา โลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนากา โล อะยัมภทัน ตา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งพระสัมมาพุทธศาสดาจารย์เทวาดิเทพองค์เรืองเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกนัย แก่เราสัตว์ทั่วไตรภพ อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบนบอภิวาทซึ่งพระธรรมาพุทธานุศาสตร์อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชลี แด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนโดยสามารถด้วยเดชอำนาจแห่งนมัสการซึ่งวิมุตติสารโสธิยาการวัตถุทั้งสามไตรลักษณ์ขอสัพพพิบัติอุปัทวันตรายและอานิจจาลมทั้งหลายจงเสื่อมสูญหายสนิทส่วนอิทธาลมอันเป็นที่ชอบจิตเจริญใจ และสัพพสิริสวัสดิ์วิราภัยจงบังเกิดมีบริบูรณ์เต็มที่ในพิธี บวงสรวงดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชผู้ทรงพระคุณนั้นประเสริฐเนื่องในการจัดงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้น มณฑลนครสวรรค์ณวัดพระปรางค์เหลืองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการเทิดพระเกียรติจึงขออัญเชิญดวงพระวิญญาณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพร้อมด้วยเราเทพเทวา ในสมันตจักรวาลทั่วไตรภพได้มาประชุมนอบนบเคารพบูชา อนุโมทนา จะได้ประกาศบวงสรวงเทวดาในการระบัดนี้เทิน กระมูเทพยาอมรแต่บรรดามี อยู่ในสมันตจักรวาลผู้สิงสถิตณสถานนั้นๆนับเป็นชั้นภูมิเทวดา นาวอยู่ในพระสุธา พฤกษาอารัญญบันพต และคามนิคมชนบทนครราชธานี ทั้งถวยเทพที่สิงสถิตณทวีปน้อยใหญ่ และอากา สัตถนาวในสวรรค์ชั้นกามาพจร และพรหมภพทั้งทานพคนทานกุมภานนาคทั้งปวงผู้มีฤทธิ์อันใหญ่หลวงมีทิพยจักษุทิพยโสตอันประเสริฐขอทวยเทพอันล้ำเลิศที่กล่าวถึงตั้งตนแต่ เทพยดาผู้สิงสถิตอภิบาลรักษาสถานที่ วัดพระปางเหลืองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้จงได้โปรดมีสมนาหารสดับคำประกาศแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ด้วยทิพยโสตตประสาททุกประการเทอญ วันชิตวาจาริยาปาทังเมสกาลิยา สัมพินทยายังสัมปโทสังวินาศสันติสิริเทพอายาวิโยธิยามังมเหสุรังปทวสังวิสุทธิเทเวศสัพภูเทพาสังเขมันโตมาระสิทธิ โอมดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระภูมิพระธรณีกรุงพารีสหปริวารายาเอหิสถายาอาคาฉันตุปริปุญชันตุสวาหายานามาหิศิรสานาโคปัทวียังปณิธานโต เทหิเมสุขาสัมปติสัพพทา ปุรัตถิมัสสมิงทัตรัตโตจมหาราชาทิสาภาเก เตปีตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อาคเนยสมิงขันธโพจมหาราชา ทิสาภาเค เตปีตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ทักขินัสมิงวิลุณหะโกจมหาราชา ทิสาภาเค เตปีตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจา หรตัสสมิงเทวาจมหาราชา ทิสาภาเค เตปีตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจาปัจฉิมมัสมิงวิรูปักโขจมหาราชา ทิสาภาเค เตปีตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อายปสมิงนาคาจมหาราชา ทิสาภาเค เตปีตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อุตรสมิงกุเวโลจมหาราชา ทิสาภาเค เตปีตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อีสานัสมิงยักขาจะมหาราชา ทิสาภาเค เตปีตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจา สูปะพยัญชนะสัมปันนังบริปุญชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ อุปาริมัสสมิงทิสาภาเค จตารโรเทวามหาเทวา จันโทจะ สุริโยจะอินโทจะ พรัมมโนจะเสยยติทาทังทิโตจะ สุรโคจะ เทวเสโทจะ เทวปุญญโคจะ เอเตจตารโรเทวามหาเทวา พุทธปัสสนา ธัมมปัสสนา สังฆปัสสนา พุทธภารวตา ธัมมภารวตา สังฆภารวตา เอหิสมาคันตวา อาคาฉันตุปริภุญชันตุ ติโตจะ สุรโคจะ เทวเสโทจะ เทวปุญญโคจะ จะรังวา ทิตังวา ติทังวา นิสินนังวาสยานังวา ระติงวา ทิวังวา สัพพทาตังราคันตุ มหาเทวา ติ นามามิอธิปติงมหาเทวัง ท่านผู้มีบุญญาธิการ คือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้า ได้มาครอบครองว่ากล่าวเราบรรดา พราหมณ์ฤาษีมุนี ให้เป็นกรรมสิทธิ์และอมรินทร์อินทาธิราชเจ้า อันเป็นประธานแก่หมู่นิกรอมรรัคนา เทวดา อันรักษาสัพพพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ และกาลบัดนี้ข้าพเจ้ากระทำพิธีกรรมบวงสรวงสังเวยบูชา ดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชผู้ทรงพระคุณนั้นประเสริฐตามวิสัยจารีตโบราณขอเดชะอำนาจพระอิศวรราชาธิบดีจงประสิทธิกิจโดยอิสรภาพแด่นางสาวนุชรินทร์พัฒน์ธีระบุญญา วัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ประธานในพิธี พร้อมด้วยท่านร้อยตำรวจตรีด็อกเตอร์วิรัตโตอิมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ข้าราชการพ่อค้าประชาชนและประสบนิกรชาวอำเภอพยุหคีรีได้พร้อมกันประกอบพิธี บวงสรวงถวายเครื่องราชสักการะ พร้อมด้วยพระกยาหารเสวยเนื่องในโอกาสการจัดงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสตนมณฑลนครสวรรค์ณวัดพระปรางเหลืองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงประสบนิกร ชาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ จึงขอพระบารมี แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงได้โปรดพระราชทานให้การจัดงานจงดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุดังวัตถุประสงค์เกิดความเป็นสิริมงคล แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายสืบต่อไปด้วยเถิด ชัยยะชัยยะขอพรท้าววัชรีเทเวจอมเทวิน ชัยยะชัยยะ ขอพรพระผู้เป็นเจ้าปิ่นไกรลาศชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุมหาราชจตุโลกบาล ชัยยะชัยยะขอพรเทพทุกสถานตั้งแต่ ภูมิเทวันสัพพฤกษ์เทวินสินากาศเทววิมานสถานชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้ทรงมาเหสวนสักดาหารทุกพระองค์จงทรงพระกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบริรักษ์แด่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้ดำรงสุขสันต์สวัสดิ์นิรามัยนิราชอุปดวสัพพภัยเสวยสุขทุกเมื่อเทิน สัพพทุกขาวินาสันติ สัพพพยาวินาสันติ สัพพโรคาวินาสันติ พุทธเตเชนะ ธัมมเตเชนะ สังฆเตเชนะ อินทเตเชนะ พรหมเตเชนะ เทวเตเชนะ ทิวาตปฏิอติโจรติมา ภาติจันทิมา สันนัตโถขันติโยตปฏิชายีตะปฏิพรหมโน อัคสัพพมโหรตังพุทโธตปฏิเต ชะสาติ สิทธิกิจจังกิจจานุกิจกิจใดชอบคิดประกอบสร้างกิจนั้นอย่ารู้ร่างรุดได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกัมมังการใดที่คิดปองฉลองพระเดชเจ้าลา อย่ารีอย่ารอช้า สถิตได้ดังประสงค์พรันเทินสิทธิการิยาตถาคโต พระสัพพัญญูตรัสรู้จบมารสงบหลีกแล้ว ขออุปัทวะอันตรายแคล้วคลาดพ้นภัยพานฉะนั้นนา สิทธิเตโชชโยนิจจัง เดชเลืองปรากฏ ผู้ทรยศปองร้ายจงกลับพ่ายแพ้ผ่องพ้นภัยพานเถิดนา สิทธิลาโภนิรันดรังลาภทุกสิ่งสรรจงนิรันดร์หลังรนดังนาทีทางทนอย่ารู้ขาดสายเลยนา สัพพสิทธิภวันตุเต ขอสัพพพรอันเป็นสิริมงคล จงประสิทธิแด่นางสาวนุชรินทร์พัฒน์ธีระบุญญา วัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ประธานในพิธี พร้อมด้วยท่านร้อยตำรวจตรีด็อกเตอร์วิรัตโพอินนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ข้าราชการพ่อค้าประชาชนและประสบนิกร ชาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ในการประกอบพิธี ขอจงบังเกิดความเป็นสิริมงคล ตลอดทั้งให้การจัดงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์ณวัดพระปรางค์เหลืองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้จงดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุดังวัตถุประสงค์ดังปรารถนาจงทุกประการให้เสร็จสมดังข้าทั้งหลายพร้อมคำถวายด้วยเถิด